กปนเนี่ยที่จริงก็เป็นลูกหลานของกำนันทั้งนั้นแหละเป็นคนในชุมชนอย่างเช่นกปหน่วยนั้นเนี่ยมาเป็นกรรมการถูกไหมฮะผู้สมัครเองก็ต้องมีภูมิเราอยู่ตรงนั้นแหละถึงจะสมัครเป็น มาสมัครได้ถูกไหมฮะ ที่มาเป็นตัวแทนของชุมชน ในการขึ้นมาพัฒนาชุมชนของตัวเองแกก็เข้าใจนะฮะที่เรา ก็ได้ มันไม่ใช่ว่าสำคัญที่พวงมาลัยสำคัญที่ลูกสูบ น็อตตัวเดียวนะฮะมันอาจจะทำให้กระบวนองค์คาพยพนั่นไปเลยนะครับก็ภูมิใจแทนชาวเชียงใหม่นะฮะที่ท่านปลัดนะครับ ผมยังตกใจผมเข้ามา ว่าทำไม
อ๋อเดี๋ยวนะ ดีค่ะ ยืมของสวนสัตว์แล้ว ทำเองเลยใช่ไหม อ๋อเหรอฮะ คราวที่แล้วผมไปยืมของสวนสัตว์